สวัสดีพี่ๆและเพื่อนๆนะครับ วันนี้นำพระพิฆเนศขนาดบูชามาให้ชมกันนะครับ ต้องบอกก่อนว่า บูชาพระพิฆเนศเนี่ยความเชื่อเนี่ยเชื่อว่าพระพิฆเนศเนี่ยเป็นเทพช่วยในความสำเร็จนะครับ เป็นเทพแห่งความสำเร็จความรอบรู้แล้วก็ศิลปะ นะครับ วันนี้ได้มาเนี่ยเป็นพระหล่อ ออกที่วัดหนองปลิงนะครับ ชื่อบอกไว้หลวงพ่อรวยนะครับ ชื่อเป็นมงคลนามด้วย เดี๋ยวมาดูลักษณะขององค์พระพิฆเนศนะครับเนี่ยครับ จะมี4กรนะครับ หรือ4มือนะครับ ถือตรีเหมือนตีนะครับสาม เนี่ยครับเหมือนตรีแล้วก็ งาช้าง ปางประธานพรแน่ๆนี่นะครับ แล้วก็อันนี้ถือเชือกหรือแส้และดูองค์หน้าท่านนะครับ นี่ครับดู เข้มขลังดุดัน งาท่านก็จะมีเหลืองาเดียวนะครับ งาจะหักองค์พระพิฆเนศก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อยู่แล้ว นี่ครับ อันนี้คือด้านหน้า นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูโดยรวมขององค์พระพิฆเนศนะครับ อันนี้คือด้านหลัง นี่ครับ วัดที่ออกไว้จะระบุไว้ชัดเจนนะครับ วัดหนองปลิงรุ่นหนึ่ง อันนี้เจ้าของเดิมเนี่ยปิดทองไว้ผมไม่ได้ปัดออกนำมาให้ชมแบบนี้เลย นะครับ ใต้ฐานเนี่ยก็จะ อุดเหมือนปูนขาวแล้วก็มีแผ่นยันนะฮะมหายันโภคทรัพย์นะครับ ก็ได้มาก็นำมาลองบูชาดูนะครับแล้วก็ เป็นเทพแห่งความสำเร็จนะครับ ปัญหาอุปสรรคต่างๆ ก็จะหมดไปเนี่ยครับ ได้มาก็ นำให้พี่ๆและเพื่อนได้ชมกัน ท้ายนี้ก็ฝากพี่ๆและเพื่อนๆติดตามช่องเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ